ครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ ร้านลูกชิ้นที่อร่อยที่สุดในกระทรวงสาธารณสุขนะครับผม ก็อันนี้ เป็นร้านประจำนะครับผม มากินตอนเบรกบ่ายอยู่เป็นประจำนะครับ มาดูครับ นี่เมนูมีลูกชิ้นทอด มากมายเลยนะครับ นี่ นี่ครับ
อันนี้ถุงเดียวเหรอ
ว่าพ่อค้ายังเขินเลย <laughs> มาดูครับ นี่น่ากินมากครับ แล้วที่เด็ดที่สุดของร้านนี้ก็คือน้ำจิ้มนะครับ อร่อยมากสุดยอด ติดใจจนต้องมากินทุกวันนะครับผม
อะไรค่ะ
นี่น่ากินมาก น่ากินมาก โฉมหน้าขาประจำและขาจรนะครับ
นี่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ได้กินประจำต้องคนเสื้อเหลืองค่ะเขาชอบป้ายยาคนอื่นมา
อืมคอนเสิร์ตเหลืองอืม นี่ครับ โอ้โห วันนี้อายครับ อายกล้อง
เขาเขาชื่อติ๊กค่ะ
โอ้ย
เขาทำ
<laughs>
ตำแหน่งเขาคือนักจัดการด้วย
ว่าป้ายยากันเองครับ แกล้งกันเองครับ
เขาเป็นคนป้ายยาคนอื่นมาเขาชอบชวนคนอื่นมากินตลอดเลย
<laughs> อย่าแกล้งเพื่อน
จริงๆถ้าเขาเขาส่งสองคนนี้คนนี้เขาก็ด้วยค่ะ
อันนี้ครับ เอาพูดไม่หยุดแล้วครับ เอา เนี่ยครับ
ชอบชวนกัน จะใส่ตื้อๆอ่ะ
<laughs> นี่อร่อยมาก นี่ครับ น้ำจิ้มสุดแซ่บเลยครับ อืม นี่ครับ ก็ เพื่อนๆที่ชอบกินลูกชิ้นทอดนะครับ ก็ มาหาซื้อกันได้นะครับ อยู่ตรง อ่า หัวโค้งปั๊มน้ำมันปตท.ครับ นี่ครับ ร้านลูกชิ้นทอดที่อร่อยที่สุดในกระทรวงสาธารณสุขของเราเลยนะครับผม